DJI Mavic Air 2 ต่างจาก DJI Mavic Air ยังไง มีอะไรใหม่บ้าง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชัดกันอีกแล้วนะคะ เรามาเจอกันแบบนี้แน่นอนว่าชัดก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับแกดเจิตดีๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่ DJI เขาได้เปิดตัวโดรนตัวใหม่มาอย่าง DJI Mavic Air 2 ซึ่งตัวนี้นะคะเขาได้รับการพัฒนาคุณภาพมาให้มากขึ้น โดยมีราคาที่หั่นลงมาจากรุ่นเดิมอย่าง DJI Mavic Air ค่ะ ชัดก็เลยคิดว่าน่าจะมีหลายๆ คนอยากจะรู้ว่าเจ้าตัวรุ่นใหม่เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไง วันนี้เราก็เลยจะมาดูกันว่า DJI Mavic Air 2 เขาแตกต่างจาก DJI Mavic Air รุ่นเดิมยังไง แล้วก็มีอะไรที่เพิ่มเข้ามาใหม่บ้างค่ะ 1. DJI Mavic Air 2 กล้องดีกว่า ถ่ายภาพได้สวยกว่า เรื่องแรกที่ชัดคิดว่าหลายๆ คนน่าจะอยากรู้นะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องกล้องของตัวโดรนนั่นเองค่ะ ข้อนี้ต้องยกให้ DJI Mavic Air 2 เลยค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับกล้องตัวใหม่นะคะ ที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ขึ้น โดย DJI Mavic Air 2 ค่ะ เขามีกล้องเซ็นเซอร์ขนาด 1/2 นิ้ว ส่วน DJI Mavic Air รุ่นเดิมค่ะ เขามีกล้องเซ็นเซอร์ขนาด 1/2.3 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้น DJI Mavic Air 2 นะคะ ถ่ายภาพได้ดีกว่า DJI Mavic Air รุ่นเดิม โดยรุ่นใหม่นี้นะคะ สามารถถ่ายภาพได้ความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซลค่ะ ส่วนรุ่นเดิมนะคะ สามารถถ่ายได้ 12 ล้านพิกเซล นอกจากเรื่องของความละเอียดและความคมชัดแล้วนะคะ DJI Mavic Air 2 ยังสามารถถ่ายภาพพาโนรามาแบบ HDR ได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถถ่ายภาพมุมกว้าง สวยๆ สีคมชัด เก็บรายละเอียดได้ดีแม้ต้องถ่ายในที่แสงแย่หรือว่าในที่ย้อนแสงค่ะ นอกจากนี้รุ่นใหม่อย่าง DJI Mavic Air 2 นะคะ เขายังมีโหมด Smart Photo ค่ะ ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะรวมการจดจำฉากอัจฉริยะ 5 แบบเลยนะคะ ได้แก่ฉากพระอาทิตย์ตกดิน ฉากท้องฟ้า ฉากสนามหญ้า ฉากต้นไม้ และฉากหิมะค่ะ โดยจะปรับพารามิเตอร์ของกล้องสำหรับฉากต่างๆ ที่แตกต่างกันนะคะ ให้ได้ภาพที่สวยที่สุด และมีจุดรบกวนหรือ noise ในภาพน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของภาพถ่ายหรือว่าการถ่ายภาพนิ่งนะคะ ข้อนี้ต้องยกให้รุ่นใหม่อย่าง DJI Mavic Air 2 เลยค่ะ 2. DJI Mavic Air 2 ถ่ายวิดีโอได้คมชัดและดีกว่า เรื่องต่อมาที่ชัดจะเทียบแล้วก็คิดว่ามีหลายๆ คนน่าจะอยากรู้ก็คงเป็นเรื่องของความสามารถในการถ่ายวิดีโอนั่นเองค่ะ โดยทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ทั้ง DJI Mavic Air 2 และ DJI Mavic Air รุ่นเดิม เขาสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้ถึง 4K ค่ะ แต่ถึงจะถ่าย 4K ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า DJI Mavic Air 2 ก็มีจุดที่เหนือกว่า DJI Mavic Air ค่ะ คือเขาสามารถถ่าย 4K ได้ frame rate สูงถึง 60 เฟรมต่อวินาทีนะคะ อีกทั้งยังมี bitrate สูงถึง 120 เมกะบิตต่อวินาที รวมถึงมีการเข้ารหัสใหม่ H265 แล้วด้วยค่ะ ส่วน Mavic Air รุ่นเดิมนะคะ เขาสามารถถ่าย 4K ได้ frame rate สูงสุดที่ 30 เฟรมต่อวินาทีค่ะ แล้วก็มี bitrate ที่ 100 เมกะบิตต่อวินาที ซึ่งน้อยกว่า DJI Mavic Air 2 อีกทั้งความสามารถในการถ่ายวิดีโอ Slow Motion นะคะ DJI Mavic Air 2 ก็ทำได้เหนือกว่าอีกเช่นกันค่ะ โดยสามารถถ่ายวิดีโอ Slow Motion ได้ความละเอียดสูงสุดถึง Full HD 1080p นะคะ ที่ frame rate 240 เฟรมต่อวินาที ส่วน DJI Mavic Air รุ่นเดิมนะคะ ถึงแม้จะได้ความละเอียดที่ Full HD เหมือนกัน แต่ว่า frame rate ต่ำกว่าค่ะ ได้อยู่ที่ 120 เฟรมต่อวินาทีค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความละเอียดและความคมชัดของวิดีโอนะคะ ต้องยกให้ DJI Mavic Air 2 ค่ะ นอกจากนี้ที่เป็นจุดเด่นมาก ๆ ของ DJI Mavic Air 2 นะคะ คือเขาเป็นโดรนที่สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Hyperlapse ได้ความละเอียดสูงสุดถึง 8K เลยค่ะ ซึ่งโดรนตัวอื่นอาจจะยังทำไม่ได้นะคะ และยังสามารถถ่ายวิดีโอ HDR ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อย แสงแย่ หรือว่าถ่ายในที่ย้อนแสงนะคะ DJI Mavic Air 2 ทำได้ดีกว่าค่ะ 3. DJI Mavic Air 2 บินได้นานกว่าสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ระยะเวลาในการบินนะคะ แบตเตอรี่ของ DJI Mavic Air 2 ค่ะ เขามีความจุที่มากกว่า DJI Mavic Air รุ่นเดิม จึงสามารถบินได้นานกว่าค่ะ โดยแบต1ก้อนของ DJI Mavic Air 2 นะคะ มีความจุอยู่ที่ 3,500 มิลลิแอมป์สามารถบินได้นานสูงสุด 34 นาทีค่ะ ส่วน DJI Mavic Air รุ่นเดิมนะคะ แบตของเขามีความจุอยู่ที่ 2,375 มิลลิแอมป์สามารถบินได้นานประมาณ 20 นาทีค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องยกให้รุ่นใหม่อย่าง DJI Mavic Air 2 ค่ะ 4. ระบบกันสั่นดีเหมือนกันเลย ในเรื่องระบบป้องกันการสั่นไหวนะคะ ทั้ง DJI Mavic Air 2 และ DJI Mavic Air รุ่นเดิม ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าเขามีระบบกันสั่น 3 แกนเลยนะคะทำให้สามารถถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นิ่งนะคะ หมดห่วงในเรื่องภาพโยกภาพไหวเวลาเจอลมค่ะ ซึ่งทาง DJI เขาเก่งเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ก็มั่นใจถึงประสิทธิภาพการสั่นของเขาได้เลยค่ะ ข้อ 5 DJI Mavic Air 2 บินได้ไกลกว่าสำหรับเรื่องระยะทางในการบินแล้วก็การส่งสัญญาณภาพจากระยะไกลนะคะ ข้อนี้ต้องยกให้ DJI Mavic Air 2 อีกเช่นกันค่ะ เพราะด้วยระบบ sync ใหม่นะคะ 2.0 รุ่นที่ขายในเมืองไทยค่ะ สามารถบินได้ไกลสูงสุดถึง 6 กิโลเมตรเลยนะคะ ส่วนรุ่นที่ขายในต่างประเทศค่ะ สามารถบินได้ไกลถึง 10 กิโลเมตร ถือว่าไกลมากๆ และสามารถส่งภาพมา preview ผ่านแอปในสมาร์ทโฟนได้ความละเอียดถึง Full HD 30 เฟรมต่อวินาทีเลยค่ะ ส่วน DJI Mavic Air รุ่นเดิมนะคะ ตัวที่ขายในเมืองไทยสามารถบินและส่งสัญญาณได้ไกล 2 กิโลเมตรค่ะ ส่วนในรุ่นที่ขายในต่างประเทศนะคะ สามารถบินได้ไกล 4 กิโลเมตร และสามารถส่งภาพมา preview ที่สมาร์ทโฟนได้ความละเอียด 720p 30 เฟรมต่อวินาที ก็ถือว่าความสามารถนี้รุ่นเดิมทำได้น้อยกว่ารุ่นใหม่อย่าง DJI Mavic Air 2 อีกเช่นกันค่ะ ข้อ 6 DJI Mavic Air 2 มีระบบติดตามวัตถุแบบใหม่ล็อกภาพได้แม่นยำกว่า จากระบบ Active Track ของ DJI Mavic Air รุ่นเดิมนะคะ ถือว่าเป็นระบบติดตามวัตถุที่สามารถทำงานได้ดีแล้ว แต่สำหรับ DJI Mavic Air 2 นะคะ เขามีการพัฒนามากขึ้นอีกเป็น Active Track 3.0 ซึ่งทำงานร่วมกับเทคโนโลยีแผนที่ 3 มิติค่ะ สามารถติดตามวัตถุได้แบบอัตโนมัตินะคะ และสามารถเลือกวัตถุที่ต้องการโฟกัสได้ด้วย Focus Track ค่ะทำให้การติดตามวัตถุของ DJI Mavic Air 2 นะคะทำได้ง่ายแล้วก็แม่นยำกว่า DJI Mavic Air รุ่นเดิมค่ะ 7 DJI Mavic Air 2 มีระบบหลบสิ่งกีดขวางแบบใหม่ปลอดภัยกว่า เมื่อก่อนถ้าพูดถึงโดรนที่มีระบบกันชนดีๆนะคะ ตัวหนึ่งที่หลายๆ คนน่าจะนึกถึงเลยก็คงเป็น DJI Mavic Air ค่ะ เพราะเขามีเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุและระบบ APAS ที่สามารถหลบสิ่งกีดขวางได้ 3 ทิศทางเลยนะคะ ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง และด้านล่าง แต่สำหรับ DJI Mavic Air 2 เขาก็มีการพัฒนาเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเช่นกันค่ะ โดยมีเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง 3 ทิศทางนะคะ และระบบหลบสิ่งกีดขวางแบบใหม่ล่าสุดเป็น APAS 3.0 ค่ะ ซึ่งทำงานร่วมกับเทคโนโลยีแผนที่ 3 มิติอีกเช่นกันนะคะ สามารถหลบหลีกและตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ระยะทางสูงสุดกว่า 20 เมตรค่ะ และสามารถหยุดบินได้โดยอัตโนมัตินะคะ เมื่อตรวจพบวัตถุหรือว่าสิ่งกีดขวางอยู่ในเส้นทางหรือทิศทางที่โดรนจะไป เพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ รุ่นใหม่อย่าง DJI Mavic Air 2 ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าอีกเช่นกันค่ะ ข้อ 8 แอปพลิเคชันของ DJI Mavic Air 2 ใช้งานได้ง่ายกว่าสำหรับการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันนะคะ DJI Mavic Air รุ่นเดิม เขาใช้งานร่วมกับแอป DJI Go 4 ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นเก่านะคะที่สามารถสั่งงานและควบคุมโดรนได้ดีพอสมควร แต่สำหรับ DJI Mavic Air 2 นะคะ ตัวนี้เขาใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน DJI Fly เหมือนกับ DJI Mavic Mini ซึ่งแอปตัวใหม่นี้นะคะ เขามีการปรับการใช้งานให้ใช้ได้ง่ายขึ้น และสามารถตัดต่อปรับแต่งแชร์ไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอผ่านแอป DJI Fly ได้ง่าย มือใหม่ก็สามารถควบคุมและสั่งงานโดรนผ่านแอปได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับทั้งหมด 8 ข้อความแตกต่างของ DJI Mavic Air 2 กับ DJI Mavic Air รุ่นเดิมนะคะ ที่ชัดได้รวบรวมมาบอกเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากเรื่องของคุณสมบัติและสเปคที่มากขึ้นในทุกๆด้านแล้วนะคะ เรื่องของราคาก็หั่นลงมาให้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ โดยราคาของ DJI Mavic Air 2 นะคะ เริ่มต้นในชุดซิงเกิลในราคา 25,900 บาทค่ะส่วนในชุด combo ที่ได้อุปกรณ์มากขึ้นนะคะ ราคาของเขาบวกเข้ามาเป็น 34,900 บาทค่ะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์เทพแกดเจ็ตมาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของฉันแล้วนะคะ หากใครชอบคลิปนี้ยังไงชัดก็ฝากให้ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชัดแล้วก็ทีมงานเทพแกดเจ็ตทุกคนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดแกดเจ็ตใหม่ๆ เทคนิคแล้วก็เรื่องราวดีๆค่ะ เอาไว้คลิปหน้าฉันมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีก ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย